สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะเด็กๆ เรามาพบกันอีกครั้งกับหน่วยที่ สิบหก ยานพาหนะและการคมนาคม โรงเรียนมารีพิทักษ์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยคุณครูนริศรายาสาชัยค่ะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ เมื่อวานนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเกี่ยวกับการเดินทางไปแล้วนะคะ คือต้องข้ามทางม้าลายและดูสัญญาณไฟจราจรนะคะ ปฏิบัติตามกฎจราจรแล้วเราจะปลอดภัยกันทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้และรู้จักยานพาหนะที่ใช้ทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ และรู้จักการดูแลตนเองให้เกิดความปลอดภัยแล้ว สิ่งสำคัญในวันนี้ก็คือเราจะต้องมารู้จักประโยชน์ของยานพาหนะกันค่ะ รู้จักประโยชน์ของยานพาหนะต่างๆนะคะ เช่น ยานพาหนะสามารถทำให้เราเดินทางได้สะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เช่น การนั่งบนรถ เห็นไหมคะ เด็กๆนั่งบนรถยนต์ ถ้าเรานั่งและ ปฏิบัติตามกฎจราจรและรู้หน้าที่ เราก็จะปลอดภัยและเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วและมีความสุขค่ะ การเดินทางด้วยยานพาหนะนั้นทำให้เราไปถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็ว เช่น เราจะเดินทางไปจังหวัดที่อยู่ไกลๆ เช่นเชียงใหม่เชียงราย เราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ถ้าเรานั่งเครื่องบินไปใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เราก็จะถึงที่หมายอย่างรวดเร็วนะคะ นี่คือข้อดีนะคะ ประโยชน์ของยานพาหนะชนิดต่างๆ ยานพาหนะทำให้เราได้เดินทางในจำนวนคนที่เพิ่มมากขึ้น ประหยัดเงิน ประหยัดเวลา เช่น รถโดยสาร รถประจำทาง รถตู้ สามารถพาเราไปตามที่ต่างๆ ได้ในจำนวนคนที่เยอะ ประหยัดปลอดภัยด้วยค่ะ ประโยชน์ในข้อต่อไปนะคะ ยังสามารถช่วยให้เรามีเวลาให้กับครอบครัวได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เวลาที่เราเดินทางในการท่องเที่ยว ยานพาหนะ ต่างๆ ก็จะทำให้เรามีความสุขกับครอบครัวนะคะ มีเวลากันมากขึ้น การเดินทางที่ดีควรเดินทางอย่างปลอดภัย และ จะทำให้เราเดินทางอย่างมีความสุขค่ะ ไปกิจกรรมคุณครูได้พาเด็กๆทำกันไปแล้วนะคะ หน่วยยานพาหนะและการคมนาคมนั่นเอง สำหรับ ในวันศุกร์นี้คุณนุชจะขอทบทวนในเรื่องของคำศัพท์นะคะ คำที่หนึ่ง car รถยนต์ car รถยนต์ ฉี รถยนต์ ภาษาจีน ฉี รถยนต์ ต่อไป จักรยาน bicycle bicycle จักรยาน boat เรือ boat เรือ ภาษาจีน ชวน เรือ ภาษาจีนนะคะ ชวน เรือ ต่อไป ยานพาหนะทางอากาศ airplane airplane เครื่องบิน สำหรับวันศุกร์นี้คุณครูได้สอนให้เด็กๆได้เรียนรู้และรู้จักยานพาหนะที่ใช้ตามเส้นทางต่างๆ ทางบก ทางบกนะคะ ก็คือบน พื้นดิน บนถนน ทางน้ำก็คือทะเล มหาสมุทร แม่น้ำ ลำคลองต่างๆ ทางอากาศก็อยู่บนท้องฟ้านะคะ นี่คือยานพาหนะต่างๆที่เดินทาง พาเราเดินทางไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย สะดวกรวดเร็ว ประโยชน์ของมันมีมากมาย แต่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ถึงความจริง และรู้จักการให้อภัย เพราะการเดินทางตามที่ต่างๆ เราจะต้องไปพบปะ ผู้คนอีกมากมาย รถอีกเยอะแยะ ฉะนั้นถ้าเราเกิด อะไรขึ้น เราจะต้องรู้จักอภัย ไม่โมโห ไม่ทะเลาะกันนะคะ สิ่งนี้จะทำให้การเดินทางต่างๆ ด้วยยานพาหนะต่างๆนั้นปลอดภัยและมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้เราจบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของวันศุกร์สุดสัปดาห์ไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถติดตามชมคลิปการสอนของเหล่าบรรดาคุณครูในโรงเรียนมารีพิทักษ์ได้ที่ช่อง YouTube ของโรงเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย